โอเคครับ เมื่อกี้มีลูกค้ามาช็อปกับทางร้าน punnita ทีเนี้ยผมไปสอบถามเบื้องต้นแล้วว่าเขาใช้แบรนด์ SEEC อยู่นะฮะเดี๋ยวเราไปสอบถามกันว่าลูกค้าใช้ ยี่ห้ออะไร หรือว่าใช้ตัวไหนเดี๋ยวเราไปแอบสอบถามกันนะเดี๋ยวขออนุญาตลูกค้าก่อนทำอะไรครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมขออนุญาตติดไมค์หน่อยนะครับโอเคครับ
สวัสดีครับ อ๋อได้ครับ
คือเมื่อกี้สอบถามกันเบื้องต้นก็คือลูกค้าใช้คาร์ซีทของแบรนด์ SEEC ใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตสอบถามนิดนึงครับคุณพ่อด้านนี้นะครับต้องถามก่อนว่าน้องกี่ขวบแล้วตอนนี้
ครับ ใช่ครับ ครับผม ตอนนี้น้องอายุกำลังจะขวบ8เดือนครับ
ขวบ8 เดือนใช่ไหมครับ
ขวบ 8 เดือนครับ
ก่อนหน้านี้มีการใช้คาร์ซีทมาก่อนแล้วถูกไหมฮะ
คือก่อนหน้านี้ช่วงตั้งแต่แรกเกิดจนถึง1ขวบจะเป็นคาร์ซีทที่เป็นคล้ายๆกระเช้าอะครับที่เป็นแบบมันเป็นคาร์ซีทของเด็กเล็กใช่
ครับ อ๋อเป็นคาร์ซีทกระเช้าทีนี้ ก็เลยมาช็อปกับทางร้านใช่ไหมฮะหรือว่าดูหลายแบรนด์
ก็เหมือนกลับมาลองหา option ใหม่ๆแบบอยากได้คาร์ซีทใหม่ที่แบบ
อ๋อ ครับ
จริงๆไม่ได้ต้องติดว่าเป็นแบรนด์ไหนแต่ว่าอยากมาดูหน้าร้านว่ามันมีแบรนด์ไหนที่น่าสนใจครับแล้วก็ปรากฏว่าทาง
อ๋อ
เซลล์ที่ร้านเนี่ยเขาก็แนะนำแบรนด์
ครับ
SEEC แล้วก็จริงๆคือไม่เคยได้ยินชื่อแบรนด์ SEEC มาก่อนเลย
ใช่ฮะเพราะว่า
มารู้จักที่นี่เลยครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับต้องอธิบายก่อนว่าก่อนหน้านี้แบรนด์
<laughs> ดูนี้
SEEC กับเขาดังที่ประเทศเกาหลีแล้วก็ยอดขายเขาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะฮะแล้วเพิ่งมาทำตลาดในไทยโดย punnita เนี่ยนำเข้ามาใช่ครับคุณพ่อใช้รุ่นไหนนะฮะผมยังไม่แน่ใจ
ครับ ครับ ครับผม ครับ เป็น น่าจะเป็นรุ่นนี้ครับเป็นสองมันจะเป็นสองสีแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับสีมีสีดำกับสีเทา
เป็นรุ่น Fix-Guard ครับ
อ๋อ Fix-Guard โอเคตัวนี้เลยนะ
ใช่ครับ Fix-Guard ตัวนี้ครับ
หลังจากที่คุณพ่อใช้งานนะครับมันเป็นยังไงบ้าง
คือที่ชอบของรุ่น Fix-Guard หรือว่ารุ่นอื่นๆของ
ครับ
SEEC เนี่ยคือ
ครับ
ไอ้ที่ติดตรง ISOFIX ตรงเนี้ยครับ
ISOFIX ครับใช่แบบ
ครับมันน่าจะเป็นฟังก์ชัน เด่นของเขาเลย
อ๋อครับผม
ของ ที่ร้านก็ลองเทียบให้ดูว่า มัน ติดกับรถของผมได้พอดีอะไรเงี้ยก็
อืม
เลยลองเอาไปวางทาบดูอะไรเงี้ยครับ
ครับตัวนี้
แล้วก็ขนาดดูกระทัดรัด
ครับ
คือจริงๆที่ชอบที่สุดคือขนาดกระทัดรัดแล้วก็ดูไม่เทอะทะเกินไปอะไรเงี้ยครับก็เลย
ใช่ อ๋อ
สนใจแล้วก็พอเทียบราคาดูจับวัสดุดูจับอะไรกับแบรนด์อื่นๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็เป็น
ครับ
option ที่ดีมากครับ
คือแบบว่าตรงใจคุณพ่อเลยว่างั้น
ใช่เพราะว่าจริงๆรถที่ผมใช้เป็นรถ eco car คันเล็กๆไม่ใหญ่มากแล้วก็คือพยายามหาคาร์ซีทที่ไม่ได้กินพื้นที่เยอะ
อ๋อ ครับ
ครับก็เลย ชอบตัวนี้
จัดตัวนี้เลยนะ
ใช่ครับ
หลังจากที่น้องนั่งเป็นยังไงบ้างครับผมอยากรู้
ตั้งแต่ครั้งแรกที่รถออกจากร้านเนี่ยคือ
ครับ
น้องก็คือไม่งอแงเลยครับก็คือหมายความว่าเขาก็รู้สึกเขาจะ ผมเรียกว่ามันเป็นเหมือนกับโซนปลอดภัยของเขาอะเป็นโซนเป็น safe zone ของ
อ๋อแบบ safe zone ของเขาใช่ไหม
เขา <laughs> ใช่ครับก็จะ ตั้งแต่ เลี้ยวรถออกไปนี่คือหัวเราะขำกิ๊กกักอะไรของเขาไปนะครับ
<laughs> คือนั่งสบายเลยน้องผู้หญิงหรือผู้ชายนะ
น้องเป็นลูกสาวครับเป็นผู้หญิงครับ
อ๋อน้องผู้หญิงอ๋อชื่ออะไรครับคุณพ่อ
ชื่ออารีนาครับ
อารีนา
ผมชื่ออาลีแล้วก็น้องชื่ออารีนาก็
โอ้โหน่ารักมาก
ชื่อสอดคล้องกันครับ
โอเคครับขอเป็นแบบว่าความประทับใจของแบรนด์ SEEC แล้วก็คาร์ซีท SEEC ตัวเนี้ยเป็นยังไงครับ
คือจริงๆแล้วไม่เคยรู้จักอย่างที่บอกไปไม่เคยรู้จักแบรนด์นี้มาก่อนเลย
ครับใช่
แล้วก็ มันก็เป็นเหมือนกับความประทับใจแรกก็คือแบบพวกเรื่องวัสดุเรื่องอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งเลยครับก็คือไอ้ตรงเนี้ยที่มันเป็นแม่เหล็ก
ครับ อืม
เหมือนกับ
ครับ
คือปกติผมกับแฟนเนี่ยก็คือจะ ไปบางทีไปทำงานกันคนละวันอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ผมจะเป็นคนขับรถหลักแล้วก็บางทีช่วงเย็นหรือว่า วันเสาร์บางสุดสัปดาห์ที่ผมต้องขับรถไปเยี่ยมคุณย่าเยี่ยมคุณย่าของน้องนะครับเป็นเยี่ยมคุณแม่ของผมเนี่ยพาน้องไปกัน2คนเพราะว่าคุณแฟนทำงานทีนี้พอไปกัน2คนเนี่ยพอมีฟังก์ชันที่มันสามารถเอา
อ๋อ ครับ อะฮะ อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับปึ๊บครับ
ถอดติดตรงนี้ได้ครับก็คือเหมือนเรา พาน้องวางก่อนเอาวางให้เรียบร้อยก่อนแล้วให้เขานั่งเรียบร้อยแล้วก็เอามาติด
แปะได้เลยใช่ไหมครับแล้วก็นั่ง
ใช่ครับไอ้แปะตรงนี้ <laughs> ค่อนข้างเป็นฟังก์ชันที่
<chuckles>
รู้สึกว่าไม่ค่อยมีแบรนด์อื่นทำครับก็เลยรู้สึกประทับใจเหมือนกัน
ชอบชอบ อ๋อ ครับ SEEC เขาใส่ใจกิมมิคเล็กๆน้อยๆ option ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่ มันดูเหมือนกับเขาคิดมาเพื่อคนเอเชียไม่แน่ใจว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกแบบนั้นนะ
ใช่ใช่ครับ คุณเขาเรียกคุณพักยองแบร์เขาเป็น CEO ของ
อ่าครับ
SEEC เนี่ยเขามีลูกเขาก็เลยแบบต้องการสร้างคาร์ซีทที่ตอบโจทย์ลูกค้าจริง
ครับผม ระยะเวลาเดินทางจากที่บ้านที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับไปที่บ้านคุณย่าก็จะประมาณ1ชั่วโมงครับก็
ๆครับ อืม
น้องก็จะนั่งนั่งเขาก็ร้องเพลงอะไรของเขาไปแล้วก็หลับ หลับ หลับไปกับคาร์ซีทตัวเนี้ยแหละครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นความประทับใจที่เรารู้สึกว่าเออเราสามารถ อุ้มลูกไปคนเดียวไปวางน้องแล้วก็ไปไหนมาไหนเหาะเหินเดินได้อะไรเงี้ยแบบโดยคล่องอะไรเงี้ยครับ
ครับ โอเคครับสุดท้ายนี้ผมขออนุญาตให้คุณพ่อฝากอะไรไว้นิดนึงกับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังเลือกมองหาคาร์ซีทหรือว่ารถเข็นอยู่ครับ
ครับ ครับ คือจริงๆชอบที่ความที่แบรนด์เนี่ยเขาตั้งใจที่จะออกแบบแบบอย่างพิถีพิถันแล้วก็เราจะเห็นได้ว่าอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่ว่ามันมีรายละเอียดปลีกย่อยหรือว่าที่คุณน้องเขาพูดนะครับว่ามันมีรายละเอียดปลีกย่อยอะไรเยอะมากกับตัวคาร์ซีทนี้
เชิญเลยครับ ครับผม ครับ
ที่สำคัญคือราคาย่อมเยาราคาถูกกว่าแบรนด์อื่นๆนะครับแล้วก็ใช้มาตรฐานอะไรเท่าค่อนข้าง ทัดเทียมกับแบรนด์
อา
ยุโรปแบรนด์อเมริกาแบรนด์อื่นๆเลยอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็อยากเชิญชวนให้ล
ครับ เปิดใจนิดนึงใช่นะครับ
องเปิดใจเนาะ หรือว่าแบบอาจจะเก็บไว้เป็นทางเลือกก็ได้ลองมาสัมผัสตัวจริงดูนะครับก็
อาโอเคครับผมครับ โอเค
น่าจะคิดว่าน่าจะประทับใจเหมือนผม
ครับผมยังไงก็สุดท้ายนี้นะครับขอบคุณนะครับคุณ
ครับ ครับผม
เลือกใช้แบรนด์ SEEC นะครับที่แบบว่าเปิดใจและศึกษารายละเอียดดูนะครับ
ครับ
ยังไงคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังตัดสินใจอยู่ ดูแบรนด์ SEEC ไว้เป็นตัวเลือกด้วยนะครับ
ครับ <laughs> ขอบคุณคัรับ
ขอบคุณนะคร บครับขอบคุณครับ